สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอยู่กับพี่เนยที่ Alpaca Hill นะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากรีสอร์ท Aristo Chic มาประมาณ 5 นาทีค่ะ ที่นี่มีสัตว์ที่น่าสนใจมากมายเลยนะคะ โดยเฉพาะน้องอัลปาก้าค่ะ เมื่อเพื่อนๆเดินเข้าไปแล้วนะคะ ก็ให้เลี้ยวไปทางซ้ายนะคะ เราต้องไปซื้อบัตรเข้าสวนสัตว์ก่อนนะคะ เลี้ยวซ้ายตามไปทางนี้เลยค่ะ เมื่อเราเดินขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะเจอกับพี่พนักงานออกมาคอยต้อนรับนะคะ แล้วก็จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆภายในสวนสัตว์ ว่าเราสามารถให้อาหารน้องสัตว์ตัวไหนได้บ้าง แล้วก็มีแพ็กเกจราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ จากนั้นก็เดินเข้าไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์ด้านในได้เลยค่ะ
ค่ะเมื่อเพื่อนๆซื้อบัตรนะคะ พนักงานก็จะให้เป็นบัตรอย่างนี้มานะคะ เพื่อที่จะเข้าไปข้างใน ที่นายซื้อมาในเป็นแพ็กเกจนะคะ ในราคา 290 บาทค่ะ ก็จะมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลยนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
เมื่อเราได้บัตรมาแล้วนะคะ ก็คล้องคอไว้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็เดินมาทางนี้นะคะ ก็จะมีห้องเอาไว้นะคะ คอยต้อนรับลูกค้าที่มาเที่ยวที่สวนสัตว์อัลปาก้านะคะ แล้วก็จะเจอกับสิ่งนี้เลยค่ะ พี่พนักงานก็จะให้ถุงสีส้มเราไว้นะคะ คนละถุงก่อนเข้าสวนสัตว์ ซึ่งข้างในเนี่ยก็คือใส่เป็นพวกใบโบชัวร์แล้วก็รองเท้าฆ่าเชื้อเอาไว้ให้เรานะคะ ได้ถุงสีส้มแล้วก็เดินเข้าไปหาที่นั่งเลยค่ะ ก่อนเข้าไปในสวนสัตว์นะคะ เขาจะให้เรานั่งฟังการบรรยายวิธีการปฏิบัติ เมื่อเข้าไปในสวนสัตว์แล้วก็ข้อควรระวังค่ะ เมื่อเดินมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะเจอกับด่านแรกเลยค่ะ เข้าไปแล้วให้ฟีลความรู้สึกเหมือนเราหลงเข้าไปอยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะคะ น้องสัตว์ตัวแรกที่เราจะเจอก็คือนี่เลยค่ะ เจ้านกเฮดวิกของแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ เจ้านกฮูกค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมสัตว์ด้านในนะคะ ทุกคนจะต้องใส่ถุงฆ่าเชื้อตัวนี้ก่อนค่ะ
ตัวเขารูปอกนะคะ
บัวขาวลูกออก
ชื่อลิ้นจีค่ะ
เอาน้องลิ้นจี
ตัวเล็กชื่อมันแก้วค่ะอันนี้ส้มโอค่ะ
สวัสดีค่ะน้องลิ้นจี
ลูบหัวได้นะคะได้ค่ะ
ตัวเล็กจับได้ไหมคะ จับตรงไหนอะคะ
ลูบหัวลูบหลังนะคะ
ฮับบี้อุ้มฮาน่าหน่อย ไอตัวนี้ลูกหัวใช่ไหมตัวนี้ลูกหัวใช่ไหมคะ ตัวนี้ดูโหดอ่ะอุ้ยน่ารักจังเลย เฮ้ยนี่มาลูบหัวตัวนี้แล้วตัวนี้เชื่องมากเลย
เฮ้ยน่ากลัวจัง
ว้าวจับเลยจับหัว ขนนุ่มมากเลย น้องหันหน้ามามองหน่อยน้อง
ไปต่อไม่รอแล้วนะ เดินเข้าประตูเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเดินผ่านประตูเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวหลงเลยค่ะ บนทางเดินนะคะเขาก็จะมีลูกศรเอาไว้นำทางตลอดเลยค่ะ ว่าเพื่อนๆจะต้องไปทางไหนบ้างนะคะ ด่านที่2นะคะ หลังจากที่เราเจอกับเจ้านกฮูกเฮดวิกมาต้อนรับแล้ว ด่านนี้เราก็จะมาเจอกับน้องแพะน่ารักน่ารักค่ะ
อุ้มได้ด้วยเหรอคะพี่
อุ้มได้ค่ะ
มันไม่กัดใช่ไหมคะ ตัวนั้นมันไม่ทำอะไรใช่ไหมคะ ฮาน่า ฮาน่า
อันนี้ค่ะ
ให้น้องอุ้มหน่อยค่ะให้น้อง ฮาน่า ฮับบี้ฮับบี้พี่เขาเอามาให้อุ้มนี่
หนูกลัวไหมหรอก
ว้าว
น้องไม่ทำอะไรคะ
อุ้ย อุ้ยน่ารักจังเลยอุ้ยฮาน่าอุ้มลูกก่อน อ๋อ
ตื่นเต้นกับการอุ้มน้องแพะไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปให้อาหารนกกระจอกเทศกันค่ะ
อันนี้ให้อาหารได้ไหมคะ ให้อาหารยังไงอะคะ
อย่าจับนะอย่าจับ
ว้าวน้องตัวใหญ่มากเลยอะ อ๋อ เสียบอย่างนี้มันกินอะไรคะพี่แตง อะไรถั่ว ฝักยาว ยืนตรงไหนคะยืนตรงนี้อะคะ อันนี้มันนั่งอยู่เหรอคะพี่
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มากินแล้ว มันอิ่มแล้วเหรอ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ย โอ้ยโอ้โห อ่ะนะลองให้ไหม
ไม่ต้อง
ใกล้ๆนะ พออยู่ ว้าวเอาอีกเอาอีกเอาอีก
กินแล้วกินแล้ว
เอาอีก
ได้แล้วมันเหมือนก่อน
อุ้ยโอเคพอแล้ว
มีคน
ขอบคุณค่ะ อ๋อ bird bird
เบิร์ดอ่ะขอเขาดูสิ ขอเข้าปากไหมอ่ะ
ฮะ อ๋อ อันนี้กินอันนี้ด้วยปะคะ เอาไม่เหรอ
อาหารอัลปาก้า
แล้วเราก็มาเจอกับไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ น้องอัลปาก้าขนปุยน่ารักค่ะ
ขอเทรวมมาด้วย
ข้อควรระวังในการให้อาหารน้องอัลปาก้านะคะ ก็คืออย่าเข้าไปข้างหลังน้องนะคะ เพราะว่าถ้าน้องหงุดหงิดแล้วน้องอาจจะเตะได้ค่ะ แล้วก็น้องเนี่ยถ้าหงุดหงิดนะคะ ก็จะชอบพ่นน้ำลายด้วยค่ะ
อย่าเข้าข้างหลัง อย่าเข้าข้างหลัง เอาอีกไหม
ไอ้
นี่ให้มันอีกดิให้มันอีก อันนี้อาหารอัลปาก้า
โอ้
ว้าวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เมื่อเราสนุกกับน้องอัลปาก้ากันเสร็จแล้วนะคะ สถานีต่อไปเราก็จะไปเจอกับน้องนกแก้วหลากสีกันค่ะ
ออกไปเลย
หันหน้าเลยกีตาร์
อุ้ย มา เห็นไหม
ตรงล่างนี่เดี๋ยวตรงนี้ อืม
ฮาน่านั่งสิฮาน่านั่งฮาน่านั่ง นั่งเร็วนกไหมนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเอามือเอามือ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
ว่ากะนะ
ไม่กัด
ไม่กัดของใส่มือแม่หน่อย ว้าว
อย่าทำเป็นแบบนั้นอย่าทำเป็นแบบนั้น
ฮาน่าดูดิฮาน่าดูแม่แล้ว
อย่าระวังร่วงนะระวังร่วงอาหารนั้นนะนี่ระวังร่วงนี่นี่ นั่งนั่ง
โอ้ย
ไม่กัดไม่กัด กินข้าวอย่างเดียวนะ ไม่กิน
เจ็บขา
ไม่กัดนะ
โอ้ยสีฟ้าน่ารักจังเลยอะนะ
กินหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วเออ
เกาะเลย
แล้ว
โอ้ยโอ้ยอะไรวะ
นก
ไป bye bye bird ไป
ไปไปเบิร์ด
หลังจากที่เราไปให้อาหารนกเสร็จแล้วนะคะ สถานีต่อไปเราก็จะไปดูน้องกระต่ายกันค่ะ
ว้าว so cute so cute Hannah little rabbit wow
ระวังกัดนะระวังกัดงูนะ กัดไหม ไม่กัด
จับหัวจับหัว
โอเค
เฮ้ยสีดำอ่ะ
อ๋อสีดำน่ารักมากเลย
ไปกันเลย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 น่ารักจัง ขออุ้ม
ไปตรงนู้นดีกว่า เดินเดินดีๆหน่อย
ขอจะบอกว่าตัวเบบีมันมีเยอะมาก เอา ขออุ้มอ่ะ
นี่อยู่ตรงนี้ตัวนี้ คิวมาแล้ว hop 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 ใหญ่เลยดูสิ hop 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 hop
แม่ขออุ้มหน่อย
อุ้มไม่เป็นอ่ะ
เฮ้ยนั่นน่ะเอาเป็นแบบนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวใหญ่มาก
จิงโจ้ว้าวสีขาวน่ารักจังเลย อันนั้นมาดูจิงโจ้ตรงนี้นะนี่มาอยู่หนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นี่ลูก จับไม่ได้จิงโจ้จับไม่ได้
อันตราย
โอ้ยจับได้เหรอ คนนั้นจับอ่ะ จับได้ไหมอ่ะ
ระวัง
นี่นี่ จิงโจ้ hop จิงโจ้ hop ไปดูสีขาวๆดิลูก ใช่เดินไปเลยค่ะ นี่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  จับดูดิ cat
Cat. C is a cat. A is apple.
จับดูสิจับแมวดูดิแมวหันมา เฮ้ย
ว่ากัน
แมวไม่กัดเลยลูกแมวใจดี ไปดูตรงนู้นดีกว่า ไหนลูบหัวมันดิ นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวข้างล่างนี่ จับหัวมันเลย ลูบหัวลูบหัวเบาๆ เหมือนลูบหัวน้องบอสอะนี่ทำอย่าง แมวชอบ น้องง่วง น้องง่วงจับมา
ดูสินอนหลับเลย
ไป บ๊ายบายน้องแมว จับแล้วจับแล้วจับแล้ว ยังมีสัตว์น่ารักอีกหลายๆตัวเลยนะคะ ที่พี่เนยยังเก็บภาพไม่หมดนะคะ ก่อนกลับกันเพื่อนๆอย่าลืม แวะมารับของที่ระลึกที่นี่ก่อนนะคะ ที่นี่จะเป็นร้านกาแฟค่ะ ทาง Alpaca Hill นะคะ ก็มีของที่ระลึกให้กับลูกค้าก่อนกลับ นั่นก็คือขนอัลปาก้าค่ะ ซึ่งเชื่อกันว่าใครที่มีขนอัลปาก้าเอาไว้ในครอบครองนะคะ ก็จะนำพาซึ่งความสุขมาให้คนผู้นั้นค่ะ รับขนอัลปาก้าที่นี่เหรอคะ ว้าว
ทั้งหมดกี่ท่านคะ
3ค่ะ อุ้ย ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อันนี้คือเก็บเอาไว้เฉยๆเลยใช่ไหมคะ ได้ขนอัลปาก้าเลย ขอบคุณนะคะ เขาบอกว่าถ้าลูกค้าพกติดตัวไว้จะโชคดีนะคะทุกคน ยังไงวันนี้พี่เนยก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนละค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย